กลับมาแล้วญดาเกมในเดือนนี้ กีฬาวันนี้ก็คือกีฬาแข่งเรือ
จ้วงจ้วง
อย่าดาอย่าแกล้งพี่
เฮ้ยห้ามทำร้ายกัน
มาดูกันว่าวันนี้สีอะไรจะชนะ แล้วใครจะได้ดาวไปครองไปลุยกันเลย ดีค่ะวันนี้มาพบกับช่องไอยดา วันนี้นะคะ เป็นคลิปที่ทุกคนรอคอยนะคะ เป็นญดาเกม EP 2 เมื่อครั้งที่แล้วนะคะ ทีมลิจยาเขาได้ทำแต้มนำมาแล้ว มาดูกันว่าครั้งนี้ใครจะเป็นคนที่ได้ดาวต่อไปพวกพี่คิดว่ากีฬาวันนี้คืออะไร
แข่งเจ็ต
เตะบอล
ว่ายน้ำ
เปรี้ยวเหรอ
ขี่ม้า
ไปรอดูกันเลยดีกว่า แต่ก่อนอื่นเราต้องจับทีมกันก่อน
เป็ด
ทีมอีกแล้วทีมใหม่เหรอ
ทีมใหม่ครับห้ามเอาทีมเดิม ตอนแรกทีมเรามี 10 คน แต่ว่าผู้เล่นบาดเจ็บไป 2 คน นั่นคือพี่พัดกับพี่เนม เราก็เลยต้องจัดทีมใหม่ แต่ว่าวันนี้พี่ฟอสติดภารกิจ เราก็เลยต้องให้ตัวแทนพี่ฟอสเขาตั้งใจส่งมาเลยนี่ ตัวตึงตัวตึงชอบเอิงนะคะ
เปิด
มาเริ่มจับทีมกันเลยดีกว่าค่ะ
สีเดียวนะครับที่เป็นสีม่วง
ขอผู้หญิงน้อยๆทีมผมอ่ะสีม่วง
เย้
ลิยาม่วงเว้ยลิยา มองลงไปในโหลไปหยิบสีม่วงออกมา
เฮ้ย
เฮ้ยลิยาได้แบ่งให้แล้ว
ห้ามมอง
นิยา
เฮ้ย
เฮ้ย
ได้ชักการสาว
ไปแล้ว
เฮ้ยอุ้ย
เพื่อนรักกูคนใหม่
เฮ้ย
ใจมันบอกให้เอามันนี่
สีม่วง
เฮ้ยแบงค์เรายังจำเป็นอยู่ไหมวะ
ไอ้มาร์คมาหลับกับกูไหมไม่เป็นไร
โอเคเดี๋ยวไปเปลี่ยนชุดแล้วก็ไปเริ่มเกมแรก
We on the roof smoking dope. Look at the view. Yeah, we used to chill on the stoop. Now we out here breaking the news.
เราแบ่งสีทีมกันเรียบร้อยแล้ว เกมแรกนะคะหนูจะให้พวกพี่พายเรือ
ฮะ
แต่ว่าไม่ได้พายแบบปกตินะ พายแบบวิ่งเปรี้ยวอะ
เกมที่1แข่งเรือวิ่งเปรี้ยวให้ทั้งสองทีมพายเรือห่วงยางไปที่ทุ่นแล้ววนกลับมาแปะมือกับเพื่อนๆในทีมวนให้ครบทีมใครวนครบก่อนก็เป็นผู้ชนะไปเลยและถ้าใครเป็นผู้ชนะได้ไปเลย1คะแนน
ยะเป็นเจ้าของช่องสีขาวเดี๋ยวยะก่อนเลยคนแรก
นี่ ไปมึงไปเลยไป
บอสออกเลย
บอสออกเลย
บ
อสอะไปเลย
จะบอสหรือกีกี้ก็รู้
เดี๋ยวบอสมันแก้โดนยะแน่
โอเคเดี๋ยวไปเริ่มดูเดี๋ยวเริ่มเกมแรกกันเลย ยะดาสู้
ได้ ได้ มันหมุนติ้วขนาดนี้วะ
อย่าด่าแล้วอย่าด่า
ชนกันแล้ว
อย่าด่าอย่าแกล้งพี่
อย่าด่าไปพายตีมันเลย
หมุนหมดไม่สนลูกใคร
ลูกกูคนละทีมกับยะนี่มาลืม
อย่าด่าเร็วอย่าด่า
เปิดหมดก๊อต
ไปเป็นไร เฮ้ยโทรเรียกกู้ภัยจับเต่าเลยเต่าหลุดมันนอนรอเลยว่ะ
ผมต้องการฝึกเด็กในสังกัดให้เขาแข็งแกร่งขึ้นนะ
แต่มึงเขาใช้ไม้พายเพียวไอ้นี่เอามือจ้วง
พี่เพียวช่วยด้วย
ยาดาโอ้ยยาดาเดี๋ยวนี้เล่นแรงเหรอยาดา เฮ้ยช่วยด้วย
ยาดาเร็ว
ไอ้แบ๊กทีมเรา
ยาดาเร็วยาดา
เร็วตัวนี้ตึงตัวนี้ตึงเอาโกโก้ให้ดู
เร็วเอิง
โอ้ยเดี๋ยวตึงนะ เดี๋ยวไม่ต่างจากยาเลยคนพายเรือไม่เป็นนะคะ
ยาย เขาจะน็อกรอบแล้ว
มาเฮ้ยครับ
เฮ้ย เฮ้ยยาดาเร็วยาดา
เร็ว
พี่คิม พี่คิม สู้ๆนะพี่คิมบอลให้หนูก่อนพี่คิมนะพี่คิมโอ๊ยลอยไม่ไกลแล้ว ไปด้วยไปยังไง
ดูน่าเสียเลย
ไม่พายมา เฮ้ยอย่า
เฮ้ยห้ามทำร้ายกัน
ต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหน ไม่เข้าใจเลยสักครั้ง
เร็ว เร็วจะไปยังไงเนี่ยมาเร็ว ออกมา วิ่งไปเลย
แม่ขึ้นก่อน
ไปแล้ว ไปแล้ว
มึงทีมมึงยังไม่ได้เล่นเลย ทีมกูไม่ได้เล่นเลย ไปแบงค์
ถ้ามันจะขนาดนี้
อย่านะ อย่า
ทีมเราไม่โคตรเกรียนเลย
ไอ้แบงค์เร็ว
มึงก็สุดเกิน ไอ้แบงค์ไปถึงแล้วมึงมุดเข้าช่องล่างเลย
มาเร็ว
ไปเลยแบงค์
ไอ้แบงค์
ไอ้บ้านแล้ว เรือทำไมเราเรือเรามีไอพ่นวะ
ตอนนี้ฮะคู่สุดท้ายกำลังสูสีมากครับคุณฟอสกับคุณแบงค์ที่เป็นตัวเต็งแข่งกันอยู่นะ ตอนนี้แบงค์ได้วนมาแล้วครับผม
ช่วยด้วย ช่วยด้วย ไปแบงค์ไป ถึงแล้วเหนื่อยชิบ
สรุปนะคะ ทีมสีม่วงชนะได้ไป1 คะแนน
ไม่เอาไม่เอา พวกพี่แค่เหลี่ยมมันไม่ดีพี่ให้เลย
ไม่เป็นไรชนะคือชนะไม่ได้มีกติกาอะไรเยอะไว้เจอกันเกมต่อไป
ไม่เอายะดาพี่รับไม่ได้เลย
เฮ้ยกูรับได้นะ
ผมรับไม่ได้นะแบบคะแนนที่ยาดาให้ทีมรับได้โอเคให้ทีม
โอเคให้ทีม
รอจริง
ต่อไปไปเจอกันเกมที่2นะคะเกมที่2นะคะจะเป็นการพายเรือให้เลยธงสีแดงไป
เกมที่2แข่งเรือจิ๋วให้ทั้งสองทีมพายเรือจิ๋วที่ต่อกัน4ลำทีมไหนพายผ่านเส้นชัยไปได้ครบทุกคนก่อนถือว่าทีมนั้นชนะไปเลยซึ่งเกมนี้มีค่า2คะแนน
แต่ว่าไม้พายเราไม่ใช้ไม้พายปกตินี่เรา
จานดีกว่า
ต้องใช้จานพายนะคะนี่ค่ะ คนละสองโอเคอย่างนั้นไปเริ่มกันดีกว่า
3 2 1
จ้วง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  จ้วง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 
จ้วง
ไอ้ไปเร็วไอ้ห่ามือไม่พายยังเอามือลาน้ำอีก
พี่เพียวพี่เพียวเร็วเร็วพี่คิวเร็ว
ไอ้แบงค์ทำไมรถกูหมุนทำไมเรือกูหมุน
ไอ้ไปทำไมหัวเรือเป็นอย่างนั้นวะ
พี่เพียวพี่เพียวยาไม่ balance ยา โอเค
จบแล้วไอ้เหี้ยทีมเรา
จบแล้วแบงค์
ไปแล้วไปแล้ว ตอนนี้สีเหลืองสีม่วงสีขาวตอนนี้สีขาวเราเลยทุ่นมาแล้วนะคะ
ดูความสามัคคีของทีมเรา
กูดูได้หัวกูเนี่ย
ทำไมเป็นอย่างงี้วะ
มึงอะไม่พาย
กูพายแล้วมันเลี้ยว
ดินาริโกสุกุ
เป็นไงคะฟอสซี่
โอ้มันมากครับ
สุดยอด
หัวหน้าทีมลีดาไม่ช่วยครับเอาตีนหนีบโกโปรบอกอย่างเดียวบอกกูต้องถ่ายเพื่อน
จ้วงจ้วงจ้วง
อ๋อรู้แล้วเขาอ่อยให้ใช่เปล่าเขารู้สึกผิดไงรู้สึกผิดเกมที่แล้วหรือเปล่า
เออมันกวนตีนพี่นั่นแหละบอกจ้วงแม่งจ้วงเงี้ยจ้วงลมอ่ะ
อ๋อ
ผมรู้สึกผิดจากเกมที่แล้วผมก็เลยเรารู้สึกผิดจากเกมที่แล้ว
ใช่เรารู้สึกผิด
ใช่แต่จริงๆเมื่อกี้มึงก็เห็นว่าเรานำมาน้องไก่ผู้หญิงมีทั้งสองคนจริง
ตอนนี้คะแนนของสีม่วง1คะแนนสีขาว2คะแนนนะคะเย้ เดี๋ยวเราจะไปวัดกันที่เกมสุดท้าย5คะแนนเลย
เกมที่3แข่งเรือยูนิคอร์นสร้างความสามัคคีโดยทั้งสองทีมต้องใช้เรือยูนิคอร์นพายไปชิงธงแดงที่ตั้งไว้ถ้าใครถึงก่อนถือว่าทีมนั้นชนะไปเลยเกมนี้ได้ถึง5คะแนน
เกมนี้วัดผลไปเลย5คะแนนถ้าได้
เกมสุดท้ายแล้วเหรอครับ
เกมสุดท้ายแล้วครับ
ถ้าผมชนะผมขอคะแนนเดียวก็พอ ก็ชนะแล้วไง
บอกเลยคุณไม่มีพลังของลิทยะลิทยะของผมอ่ะมีพลังอยู่ฝั่งนี้มากกว่า
ถ้าลิทยะแบบคุณอ่ะผมทิ้งชื่อนั้นแล้ว
ด้านหนึ่งกระทบ
แต่ว่าจะบอกเรามี item เด็ดให้ ถ้าเลยลูกบอลลูกนั้นไปใช้ item แบบได้เลยไปเริ่มกันเลยดีกว่า
ใช้แผนอะไรครับพี่
เอิงเนี่ยจะต้องอยู่หัว
ใช่ ไม่เดี๋ยวกูเป็นหางเสือกูเกาะแล้วก็ขาตี
ไม่ได้ขาลงได้แต่ห้ามลงทั้งตัว
ใช่ใช่ใช่
ผมก็เลยจะให้คุณอยู่หน้าแล้วผมจะเกาะครึ่งตัวแล้วขาล่างจะเป็นเครื่องโฟทวิน
เดี๋ยวกูสวบตรงกลางอย่างนี้แล้วกูเป็นเครื่องกลางแล้วยูอ่ะแบงก์ก็เป็นเครื่อง
เออ
ของยะจะใช้พายฝั่งขวาพี่คีมใช้พายฝั่งซ้าย แล้วพวกพี่ผู้ชายสองคนอ่ะเอาตัวไว้บนนี่ใช่ปะแล้วก็ตีขาแบบเป็นเรือให้เรา
3 2 1
ไป
ตอนนี้ที่ของเรา
เร็วเฮ้ย
คุมอยู่คุมอยู่
เร็วเร็วอีกเร็วอีก แกเป็นไงไหวไหม
เฮ้ยไปสู้หน่อยดิวะ
ดูแบงก์ก่อนจ้า เอาเร็วเร็ว
เดี๋ยวผมให้สัญญาณจ้วงจ้วง
มึงถึงครึ่งทางแล้ววะ
นี่อย่างไกลไอ้ไปมึงดูดิกลางเลย
โอ้โคตรไกล
ทำไมแกไม่ทำอะไรเลยอ่ะ
กูพายจนมันเบ้มาฝั่งนี้แล้วไป
เร็วเร็วเข้ามาแล้ว
1 2 1 2 1 2 1
บูทเซต2จะเริ่มแล้วใน3 2ไป เร็ว ไป
ตอนนี้พวกเราครับเปลี่ยนแผนการใหม่ครับโดยการพูดว่า 1 2 1 2 ครับทำให้ทุกคนตอนนี้เราทำกันพร้อมเพรียงมากดูครับโอ้โห1 2โอ้โหเราเริ่มใกล้ครับจากตอนแรกเราไกลกันมากนี่ครับโอ้โหที่ผมต้องมานั่งถือกล้องนี่ไม่มีหน้าที่นะครับ
จ้วงจ้วงจ้วง
ขอนอนหน่อย
ฝนจะตกแล้ว ไอ้ไปอย่าทิ้งตัวไอ้ไปอย่าทิ้งตัว
เรียบร้อยลูกพี่กู
เอาทุกคนให้มันตรงๆหน่อย
ไอ้แบงค์กูล่วง
ไม่เป็นไรโยเขาจะถูกน้ำหนักให้
ก่อไว้ก่อไว้
กูจะไปยังไงต่อเนี่ย
เฮ้ยเร็วทุกคนช่วยกัน เร็วจะนำแล้วจะนำแล้วฝั่งนู้นแล้ว
ถ้ากูเทียนไปหมดแล้ว
ครับบวย
ของพันบาทนะ1 2
มึงนี่นะ
จะนำแล้วครับโอ้โหตอนนี้ทุกคนพร้อมกันว่าเร็วทุกคนเร็ว
ขึ้นมาแก
มึงทิ้งกูไปเลย
ไอ้เป้า ไอ้เป้า ไอ้เป้า
ทิ้งกูไปเลย
ไอ้เป้า
ทุกคนเข้าเร็วเร็วจ้วงเลย ทุกคนจ้วงเลยทุกคน
เรือคว่ำ
จะเล่นอย่างเงี้ยสวยแล้ว
ไฟทำไมน้ำผมจังวะ
กูสิ้นหวังแล้ว
กูสิ้นหวังแล้ว
ไกลเกินธงอ่ะใครเอาไว้ตั้งตรงนั้นวะ
ไกลเกิน
โอ้ยเหนื่อยมากเลยครับ
เหนื่อยมากค่ะ
โอ้อีกไกลมากครับดูครับทีมนู้นแต่ความสามัคคีกันแล้วดูดิ
แบงค์กูไป
ไปคนเดียวเหรอ
กูทีมเดียวด้วยตอนเนี้ย
กูจะไปคนเดียวแล้วทีมเดียว
ผมไปคนเดียวได้เปล่า
กูได้ก็โดนแพ้แล้ว
เอ้ยไปมึงไปจับหูฝั่งนู้นนี่ได้ป่ะ
ไปเลยขึ้นเลย
ไอ้สัตว์ กูบอกเลยสิ้นหวัง
กูบอกแล้วสิ้นหวัง
บ๊ายบาย1 2นะครับทีมพวกนั้นอยู่ไกลมากตอนนี้ผมคิดว่าเขาเริ่มแตกคอนเองนะครับแต่ทีมพวกเรานะครับยังสามัคคีกันอยู่ โอ้เร็วอีกครับ
ได้แล้วครับกว่าจะขึ้นได้
เฮ้ยเขาขึ้นเรือเริ่มได้แล้วนะ
เฮ้ยขึ้นได้แค่คนเดียว
โอเคโอเคโอเค
เราอย่ารีบเลยรีบเดี๋ยวเสียกำลัง
ค่อยๆเดินเหมือนเต่าใช่ไหมเต่ากระต่ายอะค่อยๆไปอะไรอย่างนี้แต่ยังไงก็ถึงเส้นชัยเหมือนกันนะคะ
ใช่คือถึงทีมนั้นจะมีผู้ชายเยอะกว่านะครับแต่ว่าไม่เป็นปัญหาเพราะทีมนั้นเขาใช้แต่กำลังแต่ทีมเรามันใช้สมองด้วย
โอเคอย่าพลิก
เข้าที่
balance balance ช้าช้าช้า
แบงแบงแบง
คนนี้อยู่นี่ก่อนไหม
ไอ้นี่ทิ้งเพื่อนทิ้งฝูง จะถีบหน้ากูแล้ว
ไปตอนนี้เราขึ้นได้แล้วครับ
3 2 จ้วง3 2จ้วง
ได้ยังครับ
วันนี้ถ้าเราไม่ได้แรงสำคัญอย่างมาร์ทมานี่เราแย่แน่ครับ
จริงใช่ต้องขอบคุณพี่มาร์ทเก่งมาก
ใช่
เขาเป็นหางเสือที่เก่งมาก
ใช่ครับ
เฮ้ยเร็วมากเร็วมากเร็วมากทุกคนตอนนี้
เฮ้ยตอนนี้ทีมนั้นมันขึ้นเรือมาได้หมดแล้วนะแล้วมันกำลังจ้วงมา
เร็วกว่านี้ เร็วกว่านี้
เฮ้ยมันจ้วงมาเร็วมากตอนนี้มันจ้วงมาเร็วมาก
เฮ้ยขวางเลยวะ ได้แล้วครับพี่
ได้แล้วอีกนิดเดียว1 2 1 2
เดี๋ยวพี่มาอย่าเพิ่งมาลูกจบเลยนะฝั่งนู้นมาแล้วไปกันแล้ว
ได้ยังได้ยังได้แล้วได้แล้วเร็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 วถึงแล้ว ดึง
ดึงไม่ออกดึงไม่ออก
ยกเลย
เย้
พอแล้วเหรอ
แพ้ได้ไงมึงไง มึงลงไปกูเห็นสภาพไปเป็นไงวะเฮ้ยกูจะล่วงแล้วแต่มันทิ้งตัว
ไม่ต้อง search Google กูก็รู้
เย้ ได้ทองแล้ว เย้ชนะแล้ว
วันนี้พวกเราทำดีที่สุดแล้ว
แพ้ได้ไงวะ
เย้จบเกมไปแล้วนะคะ3เกม
ไม่อยากจะเชื่อทีมญดาชนะเรา
มันเป็นนิทานได้เลยนะต่ายกับเต่า
ต่ายกับเต่า
แล้วจริงๆมันไม่ใช่กระต่ายกับเต่ามันคือบอสบอกเฮ้ยมันไกลแล้วขอลงไปแช่น้ำ
คือตอนแรกอะหนูว่าถือ GoPro ใช่ปะแล้วก็พายไม่ได้เลยทีนี้ก็แบบว่าทำยังไงดีงั้นทิ้ง GoPro เลยให้พี่เพียวถือเลยพอหันมาอ้าวฝั่งนี้ล้มแล้วเราก็เลยใช้พลังพวกเรานับ1 2 3พายก็เลยไปถึงจุดหมายได้แล้วก็เลยได้5คะแนน
ขอแค่คะแนนเดียวก็พอ
เพราะว่าเราชนะอยู่แล้วขอบคุณพี่ๆสำหรับเกมวันนี้นะคะไว้เจอกันหน้าโหดกว่านี้โหดกว่านี้อีกนะแล้วก็นี่เลยค่ะ
ยามีลูก
ยูมีล่า ยังไงก็ฝากอาหารเสริมยูมิล่านะคะ เป็นผลิตภัณฑ์ที่จะทำให้ผิวเรากระจ่างใสนะคะ ไม่ว่าจะเจอมลพิษอะไรนะคะ ผิวเราแข็งแรงก็จะคัดยากนะคะ สมมติว่าเป็นผื่นแพ้คัดเราก็รักษาแบบฟื้นฟูไว้เราก็จะไม่ล้มนะคะ ถ้าสมมติว่าผิวเรามีรอยคล้ำมันก็จะทำให้กระจ่างใสแล้วก็บูตผิวให้เร็วขึ้นแบบรอยก็จะหายเร็วขึ้นนะคะซ่อมแซมให้แข็งแรงขึ้นนี่
ครับผม
ยังไงก็ฝากยูมิล่านะคะ แล้วก็เดี๋ยวเจอกันญดาเกมหน้าตอนนี้สีขาวได้คะแนนเย้ ไปดีกว่าเดี๋ยวให้พี่ๆไปชิวกันดีกว่า สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณพี่เบียร์จากเจตสกีฟอเรนบายจอมพลนะคะ ที่สนับสนุนสถานที่การถ่ายทำในครั้งนี้ ที่นี่เขามีบริการให้เช่าเจ็ตสกี และกิจกรรมทางน้ำหลายรูปแบบเลย อยู่ในซอยมิตรไมตรี 28 หนองจอกเองค่ะ ใครอยากเล่นกิจกรรมทางน้ำไปใช้บริการกันได้นะ